ทุกคนครับ ทุกคนเคยกินก๋วยเตี๋ยวลุยสวนใช่ไหมครับ แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูรถลุยสวนครับ
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแท้คานข้าแท้คาน
โย่และนี่คือสิ่งเด็กวัดแข็งแรง
แข็งแรงเหมือนจะมึงอะไรงัดพูดเบาๆดังไกลไปเจ็ดวัดผมตั้งใจฟังนะกว่าจะเที่ยงก็ต้องเที่ยงมาก่อนได้เวลาเที่ยงก็ต้องเมี่ยงมาก่อน
เหล็กงัดพูดแบบ วัด เฮ้ย เฮ้ยเป็นไงแค่เห็น prop ผมทุกคนก็รู้สึกแบบนั่งอมยิ้มเลยใช่ไหม
ไม่รู้สึกว่ากูดูอะไรอยู่เนี่ย
<laughs> หัวเราะอะไรไป มาเข้าเรื่องดีกว่า
อ้าวไม่ใส่แว่นรีวิวเหรอ
เดี๋ยวเขาจะไม่ฟังที่เราพูด <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พกมาแค่นี้เหรอ
มาแค่นี้เอาแค่นี้พอโอเคสำหรับวันนี้นะครับนี่คือผลงานก็ต้องขอบอกเลยว่าอาจเป็นผลงานชิ้นแรกนะครับของพวกเรามิตซู JMC กับการแต่งหัวเดี่ยว โฟร์ wheel นะครับในแบบฉบับลุยสวนอ่านั่นแหละจะสวยงามแบบไหนขนาดไหนหรือยังไงมาชมเลยนะครับผมนี่สำหรับคันนี้นะครับแต่งไม่มากนะครับผมอันนี้คือ ด้านหน้าเดิมๆของเขานะครับกันชนหน้าเดิมนะครับผมจะเป็นสี สีคล้ายดำด้านเนาะแบบนี้อ่าเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับอันนี้คือเดิมๆก่อนเลยแต่ที่เราเสริมเข้ามาคือตัวอักษรด้านหน้านะครับตรงฝากระโปรงรถนะครับ ที่สะกดว่า Triton Sport นะครับผมแม้ว่าเราจะมองย้อนกลับไปเป็น Sport Triton ก็ตามแต่นะครับ
ไททันสปอร์ต
<laughs> โอเคอันนี้คือ Triton Sport นะครับที่บ่งบอกถึงความเป็นเอกลักษณ์ของรถรุ่นนี้และก็ชื่อในรุ่นของเขานั่นเองนะครับแต่สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาคือ นี่ นี่คือซุ้มล้อนะครับแบบหมุดเขาเรียกว่าซุ้มล้อหกนิ้วนะครับแบบหมุดนะครับผมซึ่งมันเข้ากับสไตล์ออฟโรดมากๆนะครับซึ่ง ลูกค้าท่านนี้นะครับ ได้ได้ได้แจ้งมาว่าพี่ใช้รถในสวนอ่าใช้รถในสวนคืออยากจะขอความหล่อสักนิดนึงนะครับผมแล้วก็จัดตัวนี้เข้าไปนะครับก็คือคิ้วล้อแบบหมุดนั่นเองและ item สำคัญของรุ่น รถกระบะหัวเดี่ยวนะครับผมผมบอกเลย item นี้คือต้องมี
ต้องมีเลย
ต้องมียังไงก็ต้องมี
เออ
บันไดข้าง
เฮ้ย
บันไดข้างอันนี้คือเหล็กแท้ๆนะครับผมผมบอกเลยไม่ได้ก้องแก๊งนะนี่ฟังเสียงฟังเสียงนี่คือเราจะ เหยียบขึ้นก้าวขึ้นหรือโหนก็ได้นะครับผมเพราะว่านี้เราคัดเกรดมาแล้วนะครับและที่สำคัญเห็นไหมครับว่าประตูเขามีแค่บานเดียว เพราะว่านี่คือรุ่นหัวเดี่ยวแต่แต่เราใส่นี่เลยเต็มคาเบลไปเลย
โอ้เริ่มคาเบล
เพื่ออะไรหลายคนถามเพื่ออะไรนี่ เราปีนตรงนี้ได้ เราปีนตรงนี้ได้อะ
ปีนไปทำอะไรครับ
ปีนเอาของอ่าปีนเอาของตรงนี้ได้นะครับผมหลายท่านอาจจะเห็นว่าผมเนี่ยเหงื่อท่วมตัวขนาดนี้โอ้โหโถ่นอน อึบไว้อึบไว้อ่ะ หลายท่านเนี่ยอาจจะเคยมีประสบการณ์อย่างเช่น ปีนล้อปีนยางในการที่จะเอ้ยเอื้อมนู่นนี่นั่น แต่นี่เรามีบันไดแล้วนะครับอ่าบันไดข้างนี้ นี่เราก็ก้าวขึ้นปั๊บอย่างนี้ได้เลยนะครับ หยิบนี่เห็นไหมเรามีสเปซเรามีพื้นที่ในการเดินด้วย เห็นไหมครับ
เออตอนนี้พี่เริ่มสงสัยแล้ว
อ่า ว่า
เพื่ออะไร
ยกของ
อ๋อ
มันคือเอาไว้แบบว่าแบบยาวๆไงเอาไว้ยกของได้นะครับ แล้วก็ ความหล่อของเขานี่คือที่เราเสริมเข้าไปคือคิ้วกันศาสตร์อันนี้เป็น item item แม่บ้านเลย item คืนบ้านอ่าคือเราติดตั้งคิ้วกันศาสตร์เพิ่มเติมนะครับ เบ้ามือจับกันรอยนี้เป็น item item จำเป็นอยู่แล้ว ต่อมา รถคันนี้ใช้ในสวนขนปาล์มขนผลไม้ขนทุเรียน เพราะว่าลูกค้าเราอยู่ภาคใต้นะครับ อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์เลยใส่คอกเหล็ก ซึ่งเป็นเหล็ก เห็นไหมครับ <laughs> ว่ามันเป็นเหล็กจริง ๆ คือเจ็บ <laughs> คืออันนี้คือคอกเหล็กจริง ๆ และเหล็กหนาด้วยนะครับ อันนี้ก็เราก็ติดตั้งให้กับเจ้ารถคันนี้เข้าไปนะครับ สามารถบรรทุกอะไรก็ได้นะครับ และที่สำคัญด้านท้ายของเขาสามารถเปิดได้ นี่ คุณเห็นไหมครับว่าตรงนี้มันเป็นปิดแบบปิดก็จริง แต่เราสามารถคลายน็อตตรงนี้ แล้วก็เอาตรงนี้ขึ้นได้ อ่าก็คือเปิดนะครับ เปิดเพื่อที่จะขึ้นขึ้นไปด้านบนได้นะครับผมนี่ ปีนขึ้นไปปุ๊บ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 อย่างนี้อ๋อ แต่แต่เดี๋ยวก่อน item นี้ว่าว้าวแล้ว เจอนี่เข้าไป คือสิ่งที่ผมอยากจะ present มาก ๆ เลยคือ กันชนเหล็ก Gen หก Gen หก หลายคนคงงง เอาเป็นว่าอันนี้คือ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ไม่ใช่แค่กันชนเหล็กเพียงอย่างเดียว เขามีที่เหยียบด้วย หนึ่ง เขามีที่เหยียบตรงนี้ สอง เขามีไฟส่องป้ายทะเบียน อ่าเขามีไฟส่องป้ายทะเบียน และ สามสำหรับใครที่เป็นสายลากจูง สายขนสายเข็นสายอะไรก็แล้วแต่ห่วงนี่ อันนี้ใช้ได้จริงนะครับอ่าทั้งสองฝั่งนี้คือลากแนวตรงนะครับ หรือถ้าลากของหนักจริงๆ นี่อันนี้คือของแท้และแน่นอนนะครับผมคืออ่าลูกบอลนะครับในการยึดอันนี้เขาเรียกหัวบอลหัวบอลอ่าเวลาที่เราใช้งานใช่ไหมเราก็ไขนี้ออก แล้วก็คล้องอย่างนี้ เสียบตรงนี้นะครับ สามารถรับน้ำหนักได้มากกว่า สอง ตันนะครับ ซึ่งผมเคยสอบถามมาแล้วว่าประมาณ สาม ตันไม่เกิน อืมถ้าจะลากหนักๆลากตรงนี้ได้เลยนะครับ และที่สำคัญกันชนท้ายเรายึดเจาะแชสซีรถเพื่อให้แข็งแรงและใช้งานได้จริงนะครับผมให้ลูกค้าได้เลือกว่าพี่จะเอาแบบไหน ถ้าพี่เน้นสวยงามมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งราคาจะถูกกว่า อืมแต่ถ้าพี่เน้นใช้งานจริง ๆ และลากจูงจริง ๆ นะครับ ผมแนะนำเป็นรุ่นนี้อ่าก็คือรุ่นท็อปนะครับ มีทั้งไฟถอย มีทั้งไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับ และลากจูงได้จริงนะครับ น้ำหนักไม่เกิน สาม ตัน นี่ อันนี้คือสิ่งที่ เรามิตซู JMC ได้ศึกษาหาข้อมูลเพื่อเปิด แนวทางนะครับผมแล้วก็ <laughs> ข้อมูลให้กับลูกค้าเพิ่มขึ้นนะครับเผื่อบางทีลูกค้า ไม่เข้าใจว่าของมันมีเหมือนกันแต่มันต่างกันยังไงเออซึ่งจริงๆตอนแรกโกก็คิดโกก็ตอนที่โกศึกษาเนี่ยเฮ้ยหน้าตามันเหมือนกัน แต่ว่าทำไมราคามันต่างกันอ่าทำไมนี้มันถึงราคาแพงทำไมถึงมันโดดอ่าเพราะว่ามันสามารถลากจูงได้จริงนะครับแล้วก็เป็นเหล็กที่เป็นเหล็กจริงๆเหล็กหนาด้วยอ่าแล้วก็จะมีแบบเหล็กบางแต่งเพื่อความสวยอันนี้มีนะครับผมแล้วก็ด้านท้ายเนี้ย มีแบบอีกทรงหนึ่งด้วยนะเขาเรียกปากนกแก้วนี่ ปากนกแก้วนะครับคือไว้จับอย่างนี้เลยอันนั้นก็เอาไว้สามารถลากจูงได้จริงๆเหมือนกันและก็แข็งแรงเหมือนกันนะครับผมอันนี้ได้ทั้งดีไซน์ความสวยงามและใช้งานจริงๆนะครับอ่าชมกันแบบชัดๆเลย นี่ที่สำคัญอยากจะบอกตรงนี้เลย อ่าตรงนี้ เราเป็นเหล็กสองชั้นชั้นบนชั้นล่างนะครับ ซึ่งความหมายคือสามารถรองรับน้ำหนักได้ดีกว่าเหล็กชิ้นเดียวอ่าอันนี้ข้อแรกข้อสองคือนี่เขาเรียกว่ากันชนท้ายแบบอบข้างเพื่อ หลายคนถามเพื่ออะไรมันไม่สวย ผมก็อยากรู้เหมือนกันเพื่อ <laughs> ไม่ใช่
หลายคนไม่ถามแล้วถามตัวเองเลยเนี่ย
ไม่แต่ก็รู้อ่าคือมันคือการป้องกันการชนจากด้านข้างหรือเบียดข้างนั่นเองอ่าจริงๆเพราะว่า อย่างที่ก็บอกคือการชนท้ายมีเหมือนกันบางอันเป็นแบบตัดตรงไม่ได้มีโอบข้างนะและโอบข้างตรงนี้ไม่ได้เพียงแค่การการชนจากด้านข้างหรือขูดด้านข้างเขายังเสริมแรง เขาเรียกเสริมเสริมที่ทำให้เราสามารถรับน้ำหนักได้มากขึ้นด้วย ไปอีก นี่อันนี้คือข้อมูลจริงๆเป็นไงรีวิวคันนี้แม่งมันว่ะ <laughs> เดี๋ยวไปขายกระบะแล้ว <laughs> ไม่ได้ที่มันคือร้อนนั่นแหละก็คือรุ่นนี้เป็นรุ่น โฟร์ wheel นะครับหรือศัพท์บ้านๆเลยเรียกว่าหัวเดี่ยว โฟร์ wheel นั่นเองนะครับผมราคารถอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทอันนี้คือราคาสีขาวนะอ่าแต่ถ้าเป็นสีเอ๊ะหัวเดี่ยวมีกี่สีนะ สองสีมีสีบรอนซ์ใช่ไหมสีบรอนซ์กับสีขาวสีบรอนซ์จะแพงกว่าเพราะบรอนซ์เป็น metallic นะจะเพิ่มอีก เจ็ดพัน บาท
กระดกลิ้นเมทัลลิกด้วย
อ้าวโหแน่นอนนั่นแหละก็เป็นไงกันบ้างกับการรีวิวหรือว่าพาชมรถสวยๆคันนี้ที่เน้นใช้งานในในในสวนในไร่นะครับผมอ่าถ้าลูกค้ามีความประสงค์อยากแต่งแบบนี้บอกพวกเรามิตซู JMC เลยวันนี้เรามีแนวทางเรามีข้อมูลให้แล้วอย่างแบบเต็มคาราเบลอ่าคือที่เต็มคาราเบลคือเรามีข้อมูลแน่นๆให้แล้วอ่าเพราะเราศึกษามาแล้ว นั่นแหละครับก็ ฝากไว้กับ เจ้าของกิจการนะครับผมเจ้าของสวนนะครับผมอ่าผมผมยินดีเลยครับไปส่งถึงที่แน่นอนนะครับผมและสำหรับค่ำคืนนี้ผมโก๊ะตี๋และพี่มิวขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
I wanna live right now. Baby, I'm as young as the night.